โอเคครับวันนี้มารีวิว Ducati Monster เจ็ดเก้าห้า นะครับ ตัวนี้ เป็นสวิงอาร์มคู่นะครับ ถ้า เจ็ดเก้าหก จะเป็นสวิงอาร์มเดี่ยว ท่อ termignoni คู่นะครับเป็น Kevlar ครับ Kevlar ทนความร้อนสูงนะครับ โอ้โจโจโอ้โอ้ ดาดมือ ปลายยิ่งร้อนนั่นเนี่ย ใส่จุดลดเสียงตรงด้านล่างนะครับ ท้ายสั้น อาร์ แอนด์ จี มีเหล็กจับตรงนี้ด้วยนะครับ ฝาครอบไม่ถอดออกได้ เป็นลาย RedBull นะครับลาย RedBull ออกสีบอลหน่อย ด้านๆนะครับ ลาย RedBull นี้ไป wrap สติกเกอร์มา สติกเกอร์นะครับพวกนี้ที่จริงรถเป็นสีแดงโครงแดงนะครับ สีด้านนะครับ รถปีเก่าแต่คนชอบเยอะมากเลยนะตัวเนี้ย คนชอบเยอะมาก โช้คหลังเป็นสีเหลืองนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงกันเลย เกียร์ว่างยังนะโอเคว่างแล้ว นี่ครับเสียงท่อ ไหนเบิ้ลเสีย ไม่ต้องดับก็ได้จะกลับแล้วใช่ไหม โอเค รถดับนะเมื่อกี้ ไปขี่รถดีๆโอ้เกือบแล้วเนาะ เครื่องน่าจะร้อน อืม